สวัสดีครับผมพบผม I am NAWA นะผม วันนี้นะผมเนื่องจากผมทำสกูตเตอร์อยู่แล้วอยู่ดีๆนะผมอยู่ดีๆ ไฟมันไม่ลง ผมก็เลยไล่ไปแล้วก็ มาถึงเจ้าตัวนี้ ปัญหา จะเป็นปัญหาหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้ แต่ผมได้โอกาสมาแนะนำเพื่อนๆกันนะผม วิธีเช็คคอยล์ว่าชื่อเช็คง่ายๆนะผมเช็คง่ายมากเช็คด้วยตัวเองนะผมว่าเช็คยังไงว่าคอยล์ตัวเนี้ย มันดีหรือเสีย เดี๋ยวไปดูเลยครับผมไปเลย ครับผมหลังจากที่เรา ถอดมาใช่ไหม ครับผม เพื่อนๆเห็นตัวคอยล์เปล่ามันจะมีขั้วบวกอยู่ป่ะขั้วบวกและขั้วลบ ขั้วบวกตรงนี้ก็คือ สายตรงนี้ตัวนี้ สายที่ ไฟจากจานจ่าย จากล้อแม่เหล็กอะเข้านะครับผม ถ้าเกิด ก่อนที่เราจะเช็คตัวนี้เราเช็คไฟที่เข้ามาจากนี้ก่อน เราสมมติว่าเราสตาร์ทใช่ไหม สตาร์ทปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็เอาสายตัวเนี้ย สายเส้นเนี้ยสายเส้นเนี้ย ไปจ่อที่โครงถ้าเกิดมีไฟก็คือแสดงว่าไฟมาแต่ถ้าไม่มีไฟ นะครับผมไม่มีไฟใช่ป่ะ แสดงว่า ไอตัว ด้านล่างของสายไฟมีปัญหา แต่ถ้าเกิดไฟตรงนี้มันมาจ่ออยู่แล้ว แต่ไฟไม่ออกตรงเนี้ยเราจ่อที่โครงใช่ป่ะไฟไม่ออกแสดงว่าตัวนี้มีปัญหา เราจะเช็คยังไงนะผมเช็คยังไงเช็คง่ายมาก เริ่มแรกนะผม เพื่อนๆก็ไปหา ไฟมาไฟหลอดมานะผมไฟหลอด เงี้ย ไฟหลอดนะผมแล้วลองมา test ก่อน นะผม ติดนะครับผมเห็นป่ะ หลังจากนั้นนะครับผมหลังจากที่ติดแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็จำไว้ว่ามันขั้วไหนมันขั้วไหน ขั้วนี้ขั้วบวกใช่ป่ะ เพื่อนๆแค่ ตรงนี้มันเป็นขั้วบวกแค่เอาตัวนี้ นะครับผมแค่เอาตัวนี้ มาจำเข้ากับขั้วบวกอย่าให้ โดนขั้วลบนะครับผม อย่าให้โดนขั้วลบ นะครับผม โอเคครับผม หลังจากนั้นครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเอาขั้วบวกของหลอดไฟมาต่อเข้ากับ ขั้วบวกของคอยล์นะครับผมเพื่อนๆก็เอาขั้วลบของ หลอดไฟนะครับผมขั้วลบของหลอดไฟไปเข้ากับ ขั้วลบของแบตเตอรี่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับผมเอาขั้วลบของหลอดไฟ เข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่แล้วเอาขั้วลบของคอยล์เข้ากับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ไฟติดนะผม ถ้าไฟติดแบบนี้แสดงว่าคอยของเรายังดีนะผม ยังดียังไม่เสียนะผม นะ โอเคครับผม ก็หลังจากทดลองไปแล้วนะผม ก็แสดงว่าคอยไม่เสีย ในคอยตัวนี้ก็จะมีขดลวดอยู่สองขดนะผม มันก็จะมีทุติยภูมิและปฐมภูมินะผม นะ ก็หมายความว่าคอยของเราสามารถครบวงจรนะผม และทำให้มันไม่เสียนะผม เพื่อนๆก็สามารถไปทดลองดูได้นะผม อย่าลืมนะผม อย่าลืมนะ ขั้วนี้ขั้วบวกนะ ขั้วนี้ขั้วลบนะครับผม นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะผม ก็ประมาณนี้นะผม ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลองทำดูนะผม โดยที่อยากเช็คดูว่าคอยเราเสียหรือเปล่า ไปซื้อคอยมาเปลี่ยนเองง่ายๆเลยครับผม ลองดูนะผม นะผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะผม ช่อง I AM NAWA นะครับผม ติดตาม TikTok ให้ด้วยนะผม มี TikTok ด้วยนะผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ